อ่ะโอเคครับ คลิปนี้จะมาสอน ครับ ของแล้วก็การทำฮอทดอกนะครับอ่ะอันนี้มันจะมีตู้อยู่ตรง อพาร์ตเมนต์ตรงที่เราเกิดนะ ตรงนี้เลย 625อพาร์ตเมนต์เพกาซัสนะครับ มันจะมีโต๊ะอยู่ โอเคเราก็แค่มาดูที่โต๊ะนะครับ ดูไปที่ร้านฮอทดอกร้านนี้ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็กด เช็ค material นะครับ มันก็จะส่งมาในเมลนะครับ ใครไม่มีเมลนะครับ ให้สมัครอีเมลก่อนนะ แอปนี้นะนี่แอปนี้ ให้กดสมัครก่อนนะครับ แล้วมันถึงจะใช้หมายถึงว่าแล้วโต๊ะ craft จะส่งอีเมลมาที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีนี่บอก หมดเลยว่าใช้อะไรมั่งนะครับ เห็นไหม พอเราทำเสร็จแล้วก็ craft โอกาสติด 65% นะครับ แต่นี่คือผมจะ เสกเลยนะครับ เพื่อความไวในการทำคลิป hot dog shop ปะวะ โอเค นี่เรามีร้านแล้ว เอามาทำอะไรอ่ะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะ ไอแอปเปิลนอนเนี่ย เดี๋ยวผมไปซื้อวัตถุดิบทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำให้ดู อย่างแรกไปซื้อน้ำแข็งที่ร้าน247ไปซื้อน้ำแข็งที่ร้าน247ก่อนอย่างแรก สมมติว่าซื้อมาสัก10ถุงแล้วกัน10ถุง แล้วก็ ไปซื้อของทำฮอทดอกนะครับ ที่กลางเมือง นะ พวกร้าน business เขาน่าจะรู้อยู่แล้วปะตรงนี้ โอเค แล้วก็วิ่งมาซื้อขนมปังนะครับ ขนมปังซื้อตรงนี้ นี่ขนมปัง เห็นไหมฮอทดอก bun เอามาสัก10อันก็ได้ แล้วก็ ฮอทดอกผมไม่มีนะ ผมขี้เกียจลงเพิ่ม ผมก็เลยใช้เป็นใน beef อันนี้นะ เนื้อตัวนี้แทนนะ เอามา10อัน แล้วก็ เอาแอปเปิลหนอนแล้วกัน แอปเปิลที่มีหนอน ผม give item กัน แอปเปิล นี่ เอามาสัก10อัน โอเค อ่ะ วิธีใช้นะครับ วิธีทำ นะ ก็แค่เปิด กด มันอยู่ hotkey 1ใช่ไหม กดเลข1ครับ แล้วก็วาง แล้วก็วิธีทำอาหารก็แค่ เล็งไว้ที่โต๊ะเนี้ยนะครับ อยากทำอะไรก็เลือกได้เลย อย่างเช่นผมจะทำฮอทดอก ก็ทำเลย แล้วก็ ทำสมูทตี้ใช่ไหม ของตรงนี้กินได้หมดนะครับ ทำเสร็จแล้วก็กินได้ด้วย เอาไว้ให้ไปเล่นเป็นบทบาทกันนะ ประมาณนี้ เรียบร้อย สามารถกินได้หมดเลยทั้ง2อันนะครับ อย่างแรกฮอทดอก อันนี้ฮอทดอก กินเข้าไปแล้วดูความอิ่มแล้วกันนะ นี่ 50% ได้เยอะขนาดไหน หรือได้น้อยขนาดไหนก็ดูเอาแล้วกัน นี่ ประมาณนี้ น้ำก็กินได้ก็ประมาณนี้นะครับ ความอิ่มก็ดูเอานะครับ ตาม อันนั้น แล้วก็ถ้าเราไม่ได้เก็บนะครับ มันจะอยู่1วันนะ 24 ชั่วโมง แต่แนะนำให้เก็บนะครับ ถ้าลืมก็คือคนอื่นเก็บได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็ prop ต่างๆลงให้แล้วนะครับ ไปหาซื้อได้ที่ร้าน ร้านนี้นะ prop อยาก ลงอะไร อยากลองอะไร ลองได้เลยนะครับ นี่ prop พวกนี้ prop ไฟ เนี่ย เก้าอี้ อยากไปตั้งร้านกัน อยากไปทำอะไรกันไป ลงให้แล้วนะครับ เดี๋ยววางให้ดูกันแล้วกัน วาง กดที่เลขนะครับ hotkey ตรงไหน กดเลข hotkey อยากได้ prop อะไรก็แจ้งมาแล้วกันนะ ผมจะได้ หาลงให้นะครับ อันนี้ก็คือลงเท่าที่ผมหาได้ก่อน แล้วก็เอาจริงๆก็คือยังไม่ได้นอนนะครับ ก็เลยแบบ เอาเท่าที่มีก่อนนะ นี่มันวางได้ อยากวางยังไงก็วาง น่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วปะ ของพวกนี้ ลองเอาไปเล่นกัน ของพวกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ นั่งได้นะ หมายถึงว่าก็ใช้อีโมดนั่งอะไรได้ปกติ นะครับ ประมาณนี้เรียบร้อย ไปเจอกันครับ เล่นให้สนุก